ข่าวร้าย SHIB ร่วงหนักราคาติดลบอีกครั้ง พร้อมธุรกรรมที่ลดลงอย่างน่าใจหาย แต่ในขณะที่หลายคนกำลังกังวลใจกลับมีวาฬปริศนาเข้ามาช้อนซื้อ SHIB จำนวนมหาศาล เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป มาติดตามกันค่ะ สถานการณ์ของ Shiba Inu SHIB กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากที่ Shibarium ซึ่งเป็นเครือข่าย Layer 2ของ SHIB ประสบปัญหาในการฟื้นตัวอีกครั้งหลังจากที่เคยพุ่งทะยานขึ้นถึง 742%เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อน เดือนตุลาคมที่หลายคนคาดหวังว่าจะเป็น Uptober หรือเดือนแห่งการเติบโตของ SHIB กลับกลายเป็นเดือนที่ผลงานย่ำแย่ที่สุดเดือนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ข้อมูลจาก Shibarium เผยให้เห็นว่าจำนวนธุรกรรมรายวันของ SHIB ลดลงอย่างต่อเนื่อง จนแตะระดับต่ำสุด เป็นประวัติการณ์ณวันที่ 29 ตุลาคมพบว่ามีธุรกรรมเพียง 2,980 รายการเท่านั้น ซึ่งลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับจุดสูงสุดในเดือนตุลาคมที่ 19,620 รายการและเมื่อเทียบกับช่วงเดือนกรกฎาคมที่เคยมีธุรกรรมสูงถึง 4.18 ล้านครั้งต่อวันถือเป็นตัวเลขที่น่าผิดหวังอย่างยิ่ง และนี่คือจุดที่น่ากังวลที่สุด สถานการณ์นี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อราคา SHIB โดยในรอบ 30 วันที่ผ่านมาราคาได้ร่วงลงไปกว่า 19.26% และกลับไปเพิ่มศูนย์อีกครั้ง ราคาหล่นลงไปอีกทศนิยม โดยล่าสุดซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 0.000009887 ดอลลาร์ท่ามกลางความไม่แน่นอน ที่นักลงทุนรายย่อยดูเหมือนจะยังไม่กล้าเข้ามาช้อนซื้อ แต่เรื่องราวยังไม่จบ ในขณะที่นักลงทุนรายย่อยกำลังถอดใจข้อมูล on-chain กลับแสดงสัญญาณ กระทิง ที่น่าสนใจอย่างยิ่ง พบว่ามีการไหลออกของ SHIB จาก Exchange Net Flow ติดลบถึง 147.7 ล้านล้าน SHIB ภายใน 24 ชั่วโมง การที่ Net Flow ติดลบจำนวนมหาศาลหมายความว่าโทเค็นกำลังถูกถอนออกจาก Exchange ไปเก็บในกระเป๋าเงินส่วนตัว ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของพฤติกรรมการสะสม accumulation หรือการถือครองระยะยาวจากนักลงทุนรายใหญ่ วาฬที่กำลังมองเห็นโอกาสในการซื้อในราคาที่ต่ำลง แล้วนี่หมายความว่าอย่างไร ในอดีตการที่ SHIB ไหลออกจาก Exchange จำนวนมากมักจะเป็นสัญญาณนำก่อนที่ราคาจะทรงตัว หรือกลับตัวเป็นขาขึ้น เนื่องจากปริมาณเหรียญที่มีให้เทขายบน Exchange ลดน้อยลง แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไป ในทางเทคนิคราคา SHIB กำลังซื้อขายใกล้แนวรับสำคัญที่ 0.0000090 ดอลลาร์แม้ว่าภาพรวมจะยังติดอยู่ในช่องแนวโน้มขาลง และ RSI ค่าความแข็งแกร่งยังอยู่ที่ 40 ซึ่งบ่งชี้ถึงแรงกดดันฝั่งหมี นักวิเคราะห์บางคนมองว่าการที่ Net Flow ติดลบ 147 ล้านล้าน SHIB อาจหมายความว่าโทเค็นกำลังจะเข้าสู่ระยะสะสมพลัง มากกว่าจะเป็นสัญญาณอันตรายหากรูปแบบการสะสมนี้ยังคงอยู่ และ SHIB สามารถกลับไปยืนเหนือ 0.0000105 ดอลลาร์ได้ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นของการพุ่งขึ้นรอบใหม่ในระยะสั้น แต่ถ้าแนวรับที่ 0.0000085 ดอลลาร์เอาไม่อยู่ก็อาจจะได้เห็นการร่วงลงไปทดสอบแนวรับถัดไปที่ 000075 ดอลลาร์ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าวาฬกำลังทำอะไร การที่ SHIB ไหลออกจาก Exchange จำนวนมาก เป็นสัญญาณที่ดีหรือเป็นเพียงกับดักที่หลอกล่อนักลงทุนรายย่อย มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันค่ะ